สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แจ็คให้น้องๆมาทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ สั่งปลาทูโรงงานที่โรงงานบ้านพี่หัวนะคะ น้องหัว วันนี้พี่จะฟาดก่อนเลยนะคะ ก็คือเราจะไม่เยอะมากนะคะ กินนิดๆหน่อยๆนะคะ กินไม่เยอะ พี่เป็นอะไรไม่รู้เมื่อก่อนพี่ก็ไม่ได้ชอบนะขนมจีนอ่ะ แต่โตขึ้นมาปุ๊บนี่ดอกเห็นขนมจีนไม่ได้น้ำลายไหลอย่างเงี้ย แต่ขนมจีนอ่ะถ้าอร่อยอ่ะเดี๋ยวค่อยๆกินอีก เดี๋ยวเอาอีกนะคะ ที่เอาก่อนแล้วนะคะก็คือ อันนี้ขนมจีนนะคะ ขนมจีนโอ้ผักเยอะมาก เดี๋ยวพี่จะกินในกับหนังปลาแซลมอนนะคะ หนังปลาแซลมอน นี่จะกินกับรสดั้งเดิมอ่ะ หารสดั้งเดิมก่อน ชอบรสดั้งเดิมนะคะ จะฟาดก่อนละ เอาข้นๆเลยเนอะมาพี่หัวเดี๋ยวให้พี่หัวก็มากินกัน ระหว่างรอน้ำปลาแซลมอนอ่ะ150 บาท ก็อันนี้150 บาทยกเว้นไข่เค็มอ่ะ170อ่ะแอร์ก็นั่งกินเลยแอร์ โอ้ยมันข้นมากเลยดอกเอ้ย นะคะปลาทูกี่ตัวคะน้อง
10ครับผม
ปลาทู10 ตัวปลานิล1 ตัว
ได้ครับ
นะคะกินเลยอ่ะทุกคน
คุณขวัญหาไทยบอกว่าเติมพลังเยอะๆค่ะ คุณวสันต์บอกว่าอยากกินหนังปลาสั่งด่วนสามารถสั่งได้ที่ inbox ได้เลยนะครับผม inbox เพจนะครับ คุณรักฉันบอกว่ากินน่าอร่อยจังนะครับโอ้โห
ขอโทษ
พี่หัวก็
ฉันเอาปลาร้าเทใส่นี่เลยนะเมื่อกี้
หิวอ่ะ
พี่เทใส่ตรงนี้แล้ว
ฉันหิวข้าว
นี่นะครับ
เอาหัวหยิบตรงนี้เลยค่ะ พี่เอาปลาร้าใส่ตรงนี้เลยแซ่บมากเลย
อะไรปะ
หนังปลากินคู่กับอะไรก็อร่อยนะครับผมนี่นะครับผมพี่แจ็คกินคู่กับขนมจีนนะครับผม
คุณเล่นหมดแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ยกรอบมาก
อย่างนี้ลูกอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใส่หมดขวดเลย
คุณสุภานิชบอกว่าใส่ปลาร้าเยอะๆนัวดีเนาะ
เที่ยง
โอ้ นี่นะครับผมหนังปลานะครับ
เอาน้ำให้พี่นิดได้ไหม
กินคู่กับอะไรก็อร่อยนะครับผม
มันแห้งไปนิดนึง
ปกติใช้กินแคบหมูนะหนังปลาอร่อยกว่านะครับผม ยิ่งเป็นรส original นะครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาเอาน้ำนิดนึงเอามันแห้งไปนิดนึงลูก
ผักเต็มโต๊ะเลยนะครับ
แม่ครัวประจำฟีนิกซ์ของเรานะคะอีกหน่อยเป็นช่างทำผมที่ดังที่สุดนะคะ น้ำปลาร้าเชื่อเฮ็ดอีกอย่างก็แซ่บ
น้ำแบบเข้มข้นมากนะครับ นัวแล้วนะครับ กินขนมจีนไปแล้วกัดหนังปลาตามนะครับโอ้โหเข้ากัน
นี่เลยเนี่ย อีดอก150
แผ่นหนังปลาใหญ่ๆนะครับผม กินคู่กับขนมจีน คุณหาไทยรัฐบอกว่าอยากกินขนมจีนนะครับโอ้โหคุณนิวนิวสวัสดีนะครับ ขนมจีนคำครับ เราอาจจะได้ยินเสียงหลังกล้องนะครับดังกรึบกรอบเลยนะครับโอ้โห คิดดูกรอบไม่กรอบนะครับกล้องอยู่ตั้งไกลนะครับยังได้ยินเสียง คุณลุงรัตน์บอกว่าน้ำลายไหลเลยค่ะ ต้องซื้อหนังปลาไปแบบกินคู่แล้วพี่แบบไปซื้อขนมจีน50 บาทแล้วก็ซื้อหนังปลาไปนั่งกินด้วยนี่โหโคตรอร่อยคุณสาสีบอกว่าหิวเลยนะเจ้าโห
วันหลังพี่ต้องเพิ่มปลาทูไป15ตัวไหมหรือว่า10พอแล้ว
มันข้นแล้วนะครับผม
อืม
หนูนับถึงไป12ตัว
อืม
คุณวราพรบอกว่าพี่แจ็คหนูหิวโอ้ย
อืมเป็นคู่คนได้กินหมดอ่ะ
คุณวราพรนะครับไปแบบไปสั่งขนมจีนไว้เลยนะครับผมแล้วก็สั่งหนังปลารอเลยนะครับผมแล้ว
อืม
กินกับพี่แจ็คในไลฟ์ได้เลยนะครับ170 บาทนะครับผมตอนนี้ถ้าสั่ง5รสมีโปรไหมครับพี่แจ็ค
อืม
มีโปรนะครับผม
อืมอืมอืม
เราส่งให้ฟรีนะครับสั่ง 5ห่อนะครับ
อืม
คุณขวัญหาไทยบอกว่าไลฟ์เมื่อกี้นี้เห็นเนื้อปลาแน่นๆเลยค่ะโอ้โห
อืม อืม
ในหม้อนี่เต็มไปด้วยเนื้อปลานะครับผม
อืม
กระบวนการวิธีทำหนังปลาเรานะครับเรารีดน้ำมันออกให้หมดเลยนะครับถ้า
ทอดแล้วไปอบเนาะ
ไปอบนะครับผมไม่มีน้ำมันนะครับผมถ้ามีมันจะไม่กรอบแบบนี้นะครับผม แต่นี่แบบได้ยินเสียงกรอบชัดเจนขนาดนี้แปลว่าไม่มีน้ำมันนะครับผม ใครที่แบบเป็นสายไดเอทนะครับผมกินไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับเพราะไม่มีน้ำมันแล้วนะครับ
อืม จะใคร เดี๋ยวน้องๆก็ทยอยขึ้นมากินกัน
วันนี้ ขนมจีนถูกใจพี่แจ็คไหมครับ
อืม
โอ้โห ไม่พูด
ขึ้นมาเติมน้ำปลาร้าแซ่บเลย
เยอะนะครับชูนิ้วโป้งนะครับ
พี่ดูน้ำแล้วมันใสอยู่ข้างล่างตอนตัดผมลูกค้าเมื่อกี้
เราได้เติมน้ำเข้าไปนะครับ
แล้วลูกค้าไปอีก15 นาทีจะมาแล้วอ่ะ
โอ้ยเพิ่งตัดผมเสร็จก็ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็รีบกินแล้วก็ต้องลงไปตัดใหม่นะครับโอ้โหลูกค้าเต็ม
อืม
ลูกค้าพี่แจ็คเยอะมากจริงๆนะครับ แค่แบ่งเวลามากินข้าวยังยากเลยนะครับ
อือหือ ถามหน่อยถ้าพี่เปิดร้านขนมจีนอ่ะ ในสยามเพื่อนๆจะมากินกันไหม
โอ้ พี่แจ็คบอกพี่แจ็คถามว่าเพื่อนๆครับผมถ้าพี่แจ็คเปิดร้านขนมจีนนี่เพื่อนๆจะมาทานกันไหมครับผม อาจจะไม่ได้มีแค่น้ำยาป่านั้นอาจจะแบบมีน้ำยากะทิหลายๆอย่างเลยนะครับผมโอ้โหมากมายนะครับ
มากมายเลย
ผักก็น่าจะจัดแบบ เต็มๆแน่นๆไว้แบบนี้เลยนะครับผม
อืม
ถ้าเพื่อนๆมาทานกันอาจพี่แจ็คอาจจะมีแบบแผนเปิดร้านให้นะครับผมโอ้โห
อืม
คุณเศรษฐีพระรามสองบอกว่าไม่ไปค่ะไกลโอ้โห
อืมอีดอก
ถ้าอยู่ภายในกรุงเทพพี่แจ็คอาจจะแบบจัดส่ง ได้นะครับผม
ไปแล้วนะบอล อร่อยนะคะอร่อยมากต้องให้เปิ้ลกับ แอร์ให้เครดิตนะและน้องๆทุกคนที่ช่วยกัน เดี๋ยวไปเปิดร้านที่สยามทำขนมจีนน้ำยาน้ำใสด้วย
โอ้โห ถ้าพี่แจ็คทำนี่แม่ค้าตายหมดแล้วครับ
ตายดอกตายอย่างหมาเลย อืม